เครือข่ายเป็นธุรกิจที่ดี ที่สามารถ มอบมรดกให้กับลูกหลานได้หยุดแล้วมีรายได้เช่นอย่างผมเมื่อสามสิบปีที่แล้วได้ทำไว้ในธุรกิจนี้เป็นผู้จำหน่ายตรงระดับเพชรนะฮะมีรายได้เลขหกหลักมาตลอดถึงวันนี้และตลอดกาลและตลอดไปซึ่งได้มอบให้กับทายาทเป็นมรดกที่แท้จริงแล้ว นะนี่คือจะได้เห็นว่าความมั่นคงในธุรกิจนี้มีมากกว่า คนที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง คนที่เป็นนักการเมืองระดับรองนายกรัฐมนตรีก็มีโอกาสเป็นบุคคลล้มละลายได้นะ คนที่เป็นบริษัทใหญ่โตมโหฬารมาก เช่นธนาคารศรีนครวันนี้ก็ไม่อยู่ธนาคารนครหลวงก็ไม่มีธนาคารกรุงเทพพาณิชย์การจำกัดคนรุ่นใหม่ก็ไม่รู้จักนะครับดังนั้นถึงบอกว่าธุรกิจเครือข่ายสามารถที่จะฟันฝ่าทุกเหตุการณ์ได้ถ้าเราสร้างเครือข่ายผู้บริโภคเราสร้างผู้นำที่ มีความสุขต่อการทำงานและทำงานต่อเป้าหมายและช่วยเหลือผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จให้นึกถึงผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญอย่านึกถึงตัวเอง หลายคนทีมงานทำงานไม่ได้อย่างที่ใจคิดผมก็พยายามจะบอกและแนะบอกตลอดว่าขนาดลูกเรา พี่น้องเราญาติเราเขายังไม่ทำงานร่วมกับเราเลยเพราะเขายังไม่เห็นโอกาส แต่ขณะคนอื่นเขาเป็นใครก็ไม่รู้เราไม่ได้เลี้ยงเขามาเราไม่ได้ดูแลเขามาแต่เขามาทำงานกับคุณเขามียอดเขามีรายได้ของเขาคุณก็มีส่วนได้ดังนั้นเขาจะทำได้มากได้น้อยอย่าไปกดดันเขาเขา เหล่านั้นเป็นบุคคลที่มีคุณค่ามาก ในอนาคตเมื่อบุคคลเหล่านั้นทำงานนี้แล้วประสบความสำเร็จ เขาก็ได้ เราก็ได้แล้วมีความมั่นคงตลอดกาลและตลอดไปขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จทุกคนครับสวัสดีครับ